ครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมโค้ชแม็กนะครับ เป็นนะครับหนึ่งในผู้นำของทีม D2P นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ แผนการตลาดของธุรกิจ เพย์ออล ก็นะครับง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆเข้ามาอยู่ส่วนของ สาม วาย นะครับ แล้วก็เข้าไปที่นะครับ Why PayAll นะฮะ ก็จะมีส่วนของสื่อและคลิปการบรรยายในส่วนของ step สองนะครับ อ่าหน้านี้จะเป็นส่วนของแผนการตลาดทั้งหมดเลยในธุรกิจ เพย์ออล นะฮะ อ่าพอเลื่อนลงมาก็จะเป็นบริการของ เพย์ออล มีอะไรบ้าง Pay Shop Pay Cash Pay Deal Pay Bill นะครับ Pay Star นะครับ Lazada Pay Dream Pay Tip นะครับ ก็เป็นบริการนะครับที่ เพย์ออล เนี่ยรวบรวมทุกอย่างทุกค่าใช้จ่ายมาอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของทุกๆคนนะครับ สังเกตนะครับว่าธุรกิจ เพย์ออล จะแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆ อย่างไรนะครับ ธุรกิจอื่นๆเป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ในการขายสินค้าหรือว่า present สินค้าที่เราไม่รู้จักเลยนะครับ ไปแนะนำนะครับให้คนให้รู้จักสินค้าของเรานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการตลาดที่ยากสำหรับบางคนที่พูดไม่เก่งนะครับ present สินค้าไม่เก่งนะครับ เพราะว่ามันต้องขายสินค้าที่เราเองก็ไม่รู้จักนะครับ บางทีคนที่ขายก็ยังไม่เคยทานนะครับ เป็นการที่เราบอกต่อสินค้าได้อย่างยากลำบากนะครับ เพย์ออล เลยนี่มีแนวคิดหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากธุรกิจอื่น คือว่าเราจะนำสินค้าที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็นะครับนำนะครับกำไรส่วนต่างนะครับจากที่ เพย์ออล เนี่ยไปดีลส่วนลด จากผู้ประกอบการมานะครับ มาปันผลให้กับสมาชิกในรูปแบบของแผนการตลาดนะครับ ซึ่งจะทำให้สมาชิกเนี่ยไม่ต้องขายสินค้า แต่เป็นการรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเพื่อไปต่อรองนะครับ ส่วนลดกับผู้ประกอบการ ซึ่งธุรกิจนี้จะทำง่ายครับ เป็นจุดเด่นของ เพย์ออล คือการเป็นธรรมชาติในการทำธุรกิจนะฮะ เลยทำให้ทุกคนสามารถสร้างความสำเร็จกับธุรกิจนี้ได้ทุกคนทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนจบน้อย จบด็อกเตอร์ หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถทำด้วยวิธีการทำการตลาดออนไลน์ได้นะครับ และนี่เป็นบัตรนะครับเดบิตของ เพย์ออล นะครับ ที่เราสามารถที่จะรูดใช้จ่ายต่างๆนะครับ ได้อย่างง่ายดายครับ เหมือนบัตรเครดิตเลยนะครับ เพียงแต่นะครับ วงเงินในการใช้จ่ายอยู่ใน Application Payall สมมติว่าในแอปเรามีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เราก็สามารถที่จะรูดใช้จ่ายได้ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท เช่นกันนะฮะ อันนี้เป็นบัตรเดบิตของ เพย์ออล นะครับ ซึ่งจะออกเร็วๆนี้นะฮะ ถ้าร้านค้าไหนนะครับ เป็น partner กับ เพย์ออล นะครับ หรือว่าเป็น สินค้าที่ร่วมรายการกับ PayAll นะครับ เมื่อเราไปใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันจะเกิด point ขึ้นนะแล้วก็มีส่วนลดด้วยนะฮะส่วนร้านค้าไหนที่ไม่ได้เป็น partner กับ PayAll นะครับเราก็สามารถใช้จ่ายได้ปกติเลยนะครับ เพียงแต่เราไม่ได้ point และก็ส่วนลด ระบบความปลอดภัยนะครับของ PayAll นะครับใช้ระบบ โอ ที พี ระบบเดียวกับธนาคารนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ แล้วช่องทางที่เราจะถอน พี เอ ได้เนี่ยคือช่องทางที่เราเนี่ยผูกบัญชีธนาคารไว้ที่กับ PayAll นะครับ มันจะเป็นชื่อเราหมดเลย เพราะฉะนั้นน่ะความปลอดภัยมันก็จะสูงที่สุดนะฮะเรามาดู เจ็ด ช่องทางในการสร้างรายได้กับธุรกิจ PayAll กันนะฮะ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ Startup Point นะครับ ผู้ใช้โหลดฟรี ดี เอส ไอ เนี่ยอัปเกรดเป็น VIP นะครับ เป็น ยู เอส ไอ เนี่ยนะครับ โดยมีค่าบริการรายปี สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จะได้รับ point ทันทีครับ สามสิบห้า point และ point จะถูกแบ่งนะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่ง point เนี่ยผมจะแนะนำอีกทีว่า point จะเอาไปทำอะไรนะครับ ช่องทางที่ สอง คือ Fast Start นะครับ เราแนะนำนะครับสมาชิกโหลดฟรีแล้ว สมมติว่านะครับเพื่อนๆของเราเนี่ยอยากอัปเกรดเป็นนักธุรกิจเป็น VIP นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ หกร้อย พี เอ ทันที หรือ หกร้อย บาทนะครับ ช่องทางที่สามนะครับ ช่องทางของ Team Commission นะครับ จะเป็นรูปแบบของ Cycle นะครับ Cycle หมายความว่าเราสะสมนะครับ คะแนนฝั่งซ้ายแล้วคะแนนฝั่งขวานะครับ ครบฝั่งละ ห้าสิบ คะแนนนะครับ เมื่อครบแล้วก็จะถือว่าเป็นหนึ่ง cycle นะครับหนึ่ง cycle มีมูลค่าเท่ากับ ห้าร้อย พี เอ นะครับ ห้าร้อย พี เอ ก็คือ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับจ่ายสูงสุดนี่ สองร้อย cycle ต่อวัน หรือ หนึ่งแสน บาทต่อวันนะครับ ถ้าเกิดเกินนะครับ cycle เกินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนับไปวันถัดไปนะครับ โดยไม่ตัดทิ้งนะครับ เก็บไปวันถัดไปแล้วก็จ่ายในวันถัดไปนะฮะ ก็สะสมไม่มีการตัดคะแนนทิ้งนะฮะ รายได้ของเราจะถูกแบ่งนะครับเป็น แปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินได้หรือใช้จ่ายใน Application ได้นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สามารถถอนได้ แต่สามารถที่จะใช้จ่ายนะครับใน Application นี้ได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะเกิดการหมุนเวียนในการใช้จ่ายใน Application นี้นะครับ ช่องทางที่สี่นะครับ Matching Bonus นะครับ สาม Gen นะครับ หมายความว่าไงฮะ Matching Bonus หมายความว่าเรานะครับบริหารทีมงานให้เกิดรายได้นะครับ ยิ่งช่วยทีมงานมีรายได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นนะครับ สาม Gen ก็หมายความว่าชั้นลูกนะครับ ชั้นหลานชั้นเหลนนะครับ ชั้นลูกเราแนะนำไม่จำกัด เพราะฉะนั้น จี หนึ่ง ไม่จำกัด จี สอง ก็ไม่จำกัด จี สาม ก็ไม่จำกัดนะครับ ทุกๆรายได้ของสมาชิกนะครับ บริษัทนะครับจ่ายค่าบริหารทีมให้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของสมาชิก เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ยิ่งเราช่วยให้สมาชิกมีรายได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นนะครับ ช่องทางที่ห้านะครับ รางวัลแห่งความสำเร็จนะครับ คิดง่ายๆคือการสะสม cycle นั่นเองนะครับ เช่นเราสะสม cycle ครบ สี่ร้อย cycle นะครับ เราจะได้ตำแหน่ง Gold นะครับ ไปเที่ยวเกาหลีนะครับ แล้วก็ได้ Pocket Money อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Platinum นะครับ สะสม cycle ครบ แปดร้อย cycle ก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Pocket Money อีก สามหมื่น บาทนะครับ เราอยากจะได้รางวัลนะครับที่ระดับเท่าไหร่นะครับแล้วก็สะสม cycle ระดับนั้นอย่างเช่นนะครับผมอยากได้คอนโดมิเนียมนะครับผมก็สะสม cycle เนี่ยครบ สองหมื่น cycle นะครับเราจะได้คอนโดมิเนียมแล้วก็ได้ตำแหน่ง diamond ด้วยนะฮะ สมมติว่าผมใช้ cycle ไปแล้วเนี่ยผมอยากจะได้ทองคำอีกยี่สิบบาทนะครับผมก็ต้องเริ่มสะสม cycle มาอีก สี่พัน cycle นะครับแต่ว่าตำแหน่งของเราเนี่ย ตำแหน่ง diamond ของเราเนี่ยก็จะไม่ลดลงนะ ก็จะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ cycle เราต้องสะสมใหม่ ช่องทางที่หกคือโบนัส B นะครับเป็นโบนัสสมาชิกที่โตข้างเดียวนะครับปัญหานะครับบางคนแบบสร้างทีมงานไม่เก่งนะครับแต่ว่าองค์กรฝั่งหนึ่งโตแล้วเนี่ย เราก็มีรายได้เพียงแต่มีอัตราส่วนนิดนึงนะครับในระดับของชั้นที่สามมีอัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อห้า นะครับอย่างเช่นมีองค์กรเนี่ยหกร้อยยี่สิบห้าคนเนี่ยในฝั่งอ่อนอย่างน้อยต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับถึงจะได้โบนัสข้อนี้นะครับก็คือโบนัส หนึ่งหมื่น บาทสมมติว่าผมนะครับมาระดับที่สุดท้ายแล้วกันนะฮะมีองค์กรนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับฝั่งอ่อนต้องมีอย่างน้อย สามหมื่น คนแล้วก็คุณสมบัตินะครับแนะนำตรงครับซ้ายห้าขวาห้านะครับรับเบนซ์ไปเลยครับราคา สามจุดห้า ล้านนะครับข้อที่เจ็ดนะครับโบนัส C สำหรับคนที่อยากมีรถนะครับแต่ไม่อยากผ่อนเองนะครับเป็นรางวัลของความสำเร็จนะฮะก็คือสามารถทำคุณสมบัติได้เพียงแค่แนะนำห้าคนห้าคนที่เราแนะนำเนี่ยไปแนะนำอีกห้าคนคือชั้นลูกชั้นหลานนะครับแล้วก็ชั้นหลานเนี่ยแนะนำคนอีกคนละห้าคนนะครับเมื่อเข้าคุณสมบัตินี้นะครับก็นะครับสามารถที่จะลงชื่อนะครับ เพื่อรับรถได้เพียงแต่ภายในเดือนนั้นนะครับเราต้องมีสองร้อย cycle ก่อนนะฮะ เดือนนี้เรายื่นนะครับความจำนงเพื่อขอโบนัส C ได้นะครับส่วนเดือนหน้าถ้าเราทำครบคุณสมบัตินะครับแค่สองร้อย cycle ต่อเดือนนะครับ เราก็สามารถที่จะรับรถฟรีได้โดยบริษัทจะ ดาวให้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะครับแล้วก็จะผ่อนให้ทุกเดือนนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าแต่ละเดือนเราต้องมี cycle มากกว่า สองร้อย cycle ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะผ่อนรถให้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการตลาดของธุรกิจ เพย์ออล นะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันก็ติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ